อนันตราโฮเทลรีสอร์ทสปา งาน Home Electric Cooling Fair 17-26 เมษายนนี้ที่ Paradise Park และเมกาบางนา สนับสนุนโดย อนิสาคลินิก
อยู่ในช่วงกินฟินิตี้
วันนี้วันสุดท้ายของสงกรานต์ขอของกินปังๆนะ
ของกินมีชื่อว่า เอาไม่ตบต่อละ linguine ภูเก็ต lobster เป็นพาสต้าเส้นแบนคู่กับกุ้งตัวใหญ่ใหญ่มากมาจากภูเก็ต โอ้ยยากไป เอาไปดูดีกว่าว่าจานนี้จะเด็ดแค่ไหนค่ะ กุ้งตัวใหญ่ๆไปดูกัน
Infinity วันนี้ขอเอาใจคนรักปาร์ตี้ด้วยสวรรค์แห่งความบันเทิง ที่นำเสนออาหารแล้วก็เครื่องดื่มสุด trendy ให้คุณได้สนุกสุดมันแล้วก็อร่อยไปพร้อมๆกัน จะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามกันเลยจ้ะ
ตอนนี้นะครับคุณนัทกับคุณผลิตนะครับ ก็อยู่กันที่ร้าน Sense นะครับ และอยู่กับสาวสวยตลอดกาล
เฮ้
พี่ลูกหมี
สวัสดีค่ะ
ย
ครับ
สวัสดี
สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่
ค่
ลูกหมีค
ะ
ะ
รับ
สวัสดีค่ะ
top model หนึ่งในดวงใจ
ที่นี่ถือว่าเป็นแบบ fine dining and entertainment นะครับ
ค่ะ
ที่แบบครบวงจรเลยนะ เรื่องการดื่มกินเนี่ยต้องบอกผลิต
โอ้โห
เพราะว่าเราสามารถทานอาหารตรงนี้แล้วขึ้นไป enjoy ข้างบนได้อีก
ได้ได้ได้
ใช่
หรือว่าจะออกไป
ดัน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 ได้เลยนะคะ
ค่ะ
ข้างนอกก็ได้
อารมณ์แบบว่าที่นี่เนี่ยต้องบอกว่ามันมีSense นะคะอยู่ที่ชั้น 17แล้วก็มีชั้น
ครับผม
19 นะคะก็คือ Horizon นะคะ
Horizon
ค่ะ
ที่นี่เราเรียกกันว่า Heaven Bangkok
ว้าว
อ่าใช่
สวรรค์แห่งความบันเทิงของคนกรุงเทพ
ใช่แล
กรุงเทพ้ใช
ว คือเหมือ่นเต้นอยู่บนแบบ
ค่ะ
บนฟ้า
คือชั้น 17 ของ Sense ที่เรานั่งอยู่เนี่ยบรรยากาศของเพลงแนวเพลงมันก็จะเป็นแบบ แจ๊สคลาสสิกเบาๆอะไรเงี้ยนั่งทานนั่งดื่มสบายๆอาหารเราก็เยอะ
ค่ะ
ขนมหวานเราก็เยอะมาก
เยอะ
เอาละก่อนที่เราจะไปปาร์ตี้กันเราต้อง
ค่ะ
ลองท้องนิดหน่อยนะฮะ
ค่ะ
เพราะว่าเมนูวันนี้อลังการงานสร้างกระแทกตามากเลยค่ะ
ได้ค่ะ ค่ะ กระแทกตามากเลยนะคะเมนูอันนี้ก็คือ linguine ภูเก็ต lobster lobster ของเรานะคะสั่งมาจากภูเก็ตซึ่งสดๆเลยเมื่อกี้ตอนที่ทำเนี่ยกุ้งยังแบบว่าสดมาก
ครับผม ดินดินไหม
<laughs> ยังสดอยู่มากๆวิธีการทำนะคะเขาก็จะเอา
ยังสดอยู่
lobster เนี่ยไปผัดกับ olive oil นะ
ครับ
ค่ะ
คะแล้วก็ปรุงรส
ผม
แล้วก็จะมีโขลกพริกของเราเนี่ยตำแล้วก็โขลกใส่ลงไปด้วยนะคะแล้วก็เราก็จะเอาเส้น
อือฮึ
linguine เนี่ย
ครับผม
ค่ะ
ไปผัดกับมีเบคอนนะคะแล้วก็มีปรุงรสมีซอสมะเขือ
อือฮึ
ซอสมะเขือนี้เราก็ทำซอสมะเขือเองนะคะ
อื
เอาซอสมะเขือใส่ลงไปแล้วก็ปรุงรส ต่างๆนะคะแล้วก็ยังมี lobster sauce ด้วยนะคะเป็น lobster sauce ที่เราทำเองด้วยค่ะแล้วก็ไปผัดผสมกันต้องลองชิมค่ะ
อืม
หุยถือว่าพิถีพิถันในการแบบว่ารังสรรค์เป็นเมนูนี้มากเลยค่ะ
อ่า ค่ะ ใช่
ใช่ไหมครับ
เอาเป็นว่าอยากให้คุณผลิตและคุณนัทลองชิมเลยนะคะ
ได้เลย
ค่ะไม่
ค่ะ
ครับ
ขัดศรัทธาเลยค่ะพี่ลูกหมีค่ะชิมเลยค่
ค่ะ ค่
พูด
ะ
ะ
ซะจนน้ำลายนี่
ค่ะ
น้ำลายลงมากองแล้วใช่ไหมคะ
แล้วนะครับ
ค่ะ
ความเด็ดอยู่ตรงที่ว่าปกติแล้วเนี่ยเวลาเราจะทานพวก เส้นลิงโกนี่ใช่ไหมแล้วเขาจะต้องใช้ซอสมะเขือเทศอะปกตินะซอสมะเขือเทศมันจะมีกลิ่นแรงมากแต่ที่เนี่ยกลิ่นซอสเนี่ยเขาเป็น homemade คือเขาทำเอง มันเข้ากันมากๆเลยและที่สำคัญตัวเส้นนะคะกับตัวที่เป็นเนื้อกุ้งอะคลุกเคล้าเข้ากันที่เราเห็นเป็นกุ้งน่ะอันนั้นคือเขาแบบเขาเลาะเนื้อออกมาให้แล้วว่ารู้ไหมว่าเขาไปดูหลังร้านคือแบบกุ้งนี่แบบพัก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 อย่างนี้เลยอะ อโหสิกรรมให้พี่ด้วยนะจ๊ะกุ้งจ๋าอร่อยมากจริงๆดีดี
Lobster เนี่ยนะคือไม่ต้องทำอะไรเลยคือเขาลอกให้เลยนะปกติคนเราจะทาน lobster เราจะต้องทานจากข้างหลังมาข้างหน้าเพราะมันจะได้เรียงระดับความเข้มข้นของเนื้อมันนะครับจากข้างหลังมาข้างหน้าแต่นี่เขาแกะให้เลยแกะให้เลยเพื่อเอาไปทำอะไรเอามาผัดรวมกับเส้นริงโกนี่ที่เขาเอามาคลุกเคล้า แบบอย่างดีอะครับกับซอสดังนั้นเส้นมันก็จะเป็นแบบรสชาติเดียวกับซอสไปเลยมันจะแบบเขาคลุกกันอย่างดีอะฮะเด็ดมากจริงๆ
จะพูดอะไรมากจริงๆ เพราะว่า มันหา wording อะไรไม่ได้อะค่ะ
ค่ะ
search ใน Google ก็ไม่เจอใน Dictionary ก็ไม่เจอเฮ้ยพจนานุกรม
เออ
ก็
ยิ่งไม่มีใหญ่
ไม่ม
ไม่มี
ี
เลย
อะ
คือจะหมายถึงว่าที่อิตาลีมีแบบไหนที่นี่ก็มีแบบ
ใช
มีแบบนั้นเล่ย
นั้น คือความอร่อยสด
อืม
รสชาตินี่คือ
ค่ะ
real มากเป็นแบบ original มาก
เนาะอ่าฮะ
มันคือ
เลยครับ
ค่ะ
อารมณ์ที่ไม่สามารถผสมมาเป็นคำได้อะค่ะ
นี่
ดังนั้นนะครับ3 คนที่อยู่ที่สตูไม่ต้องอิจฉานะครับ
ถ้า สามสาวสวยเฉียบเนี่ยไม่ต้องอิจฉานะคะถ้าอยากมาก็มาที่นี่ได้
ใช่
ค่
เลย
ใช่ชั้น17นะครับไงก็มากันเยอะๆแล้วกันเนาะ
ะ ค่ะ
วันนี้ขอบคุณพี่ลูกหมีมากๆเลยนะครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ คราวหน้านะคะจะพาคุณผู้ชมไปทานอาหารเด็ดๆบรรยากาศเลิศๆแบบนี้ที่ไหนนะคะติดตามเราสองคนได้เลยค่ะแต่ว่าตอนนี้นะคะ เต็มที่กับสิ่งที่ตรงหน้าก่อนค่ะไม่มีคำพูดจริงๆแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ
อร่อยมากครับสวัสดีครับ
อื้อหือเป็นยังไงกุ้งตัวโตมาก
ใหญ่มาก
โอ้ยคือดีถ้าอยากไปกินต้องไปที่ร้านเซนส์นะคะ
ก็ถือว่าเป็นของขวัญให้ตัวเองนะเพราะว่าจานละก็ 790 นะคะนานๆที
โอ้ย จ้ะ
จ้ะ
ถูกต้องค่ะ
อืม
มาถึงเขาเรียกได้ว่าสำหรับสาวคือช่วงนี้นะคะเทรนด์แฟชั่นมันก็มาวนไปวนมา
อืม
จ้ะ
ช่วงนี้ที่กำลังฮิตที่เราเห็นบ่อยก็คือพวกกางเกงขาบานขาม้านั่นก็คืออารมณ์ประมาณ 60ถึง70
ย้อนยุค
วันนี้นะคะสาวก้อยของเราค่ะ เขาก็พาไปที่ Little สยามเป็นอยู่ในสยามสแควร์นะคะ
ค่ะ
อันนี้ค่ะเป็นเสื้อผ้าที่เขาเรียกได้ว่าเอากลิ่นอายของ 60 70 มาผสมผสานกันแต่จะเป็นยังไงนะคะ
ค่ะ
สาวก้อยรออยู่แล้วในช่วง Chicaholic ค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับก้อยอีกแล้วนะคะ ในช่วง Chicaholic ค่ะ วันนี้นะคะเราก็ยังอยู่กันที่สยามสแควร์ค่ะ โซนที่เราจะพาไปช็อปกันเนี่ยนะคะเขาเรียกว่าโซน Little สยามค่ะ ซึ่งเป็นโซนเล็กๆนะคะ แต่ว่ามีร้านเจ๋งๆอยู่ และหนึ่งในร้านนั้นนะคะ ถือว่าเป็นร้านโปรดของพิธีกรสาวสวยของเราด้วยค่ะ กับร้านนี้เลยค่ะ Today Tomorrow Forever ร้านนี้นะคะจะเจ๋งขนาดไหนนะคะ ไปดูกันดีกว่า ยุค 70 ค่ะ ยุคสงครามเวียดนาม สงครามในตะวันออกกลาง ก็เลยมีการรับเอาวัฒนธรรมหลากหลายของตะวันออกเข้ามาด้วย ยุคนี้นะคะ เป็นยุคที่คนเริ่มใช้แฟชั่นเป็นการแสดงออกถึงตัวตน เลยมีการแต่งตัวสไตล์ต่างๆ ที่หลากหลายค่ะ และสิ่งที่โดดเด่นมากๆในยุค 70 นะคะ ก็คือฮิปปี้ค่ะ เป็นแนวแฟชั่นที่ผสมผสานความเป็น eighties style นั่นเองค่ะ จุดเด่นนะคะก็คือลายผ้าที่ดูซับซ้อน แนวตะวันออก สีสันสดใสเว่อร์ๆทั้งหลายนั่นแหละค่ะ ตอนนี้นะคะก็อยู่กับคุณเบลเจ้าของร้านเรียบร้อยแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คอนเซปต์ของร้านนี้ก่อนค่ะคืออะไรคะ
สำหรับ Today Tomorrow จะเป็นเกี่ยวกับเสื้อผ้าแนวมินิมอลปรับเปลี่ยนชีวิตของให้เข้ากับคนเมืองมากที่สุดคือมันน้อยที่สุดน้อยชิ้นที่สุดใส่ง่ายที่สุด ส่วนของเบลเนี่ยจะเป็นวินเทจก็คือเอามา mix match กับให้มันใส่ได้กับร่วมสมัยในยุคปัจจุบันเนี้ยค่ะ ส่วนใหญ่ยุคที่ชอบก็จะเป็นพวกแนว 1960 70 อะไรประมาณเนี้ยจะมีความเป็นสีสันแล้วก็ทรงที่ชัดเจนอย่างเช่นขาบาน หรือว่าสีสันลายดอกไม้หรือลาย psychedelic ลายแบบพวกสาดสีเยอะๆอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ก็จะเล่นเรื่องสีมากกว่าแล้วก็ทรง
เพื่อให้ง่ายที่สุดเอาอย่างนี้ให้ก้อยเป็นแบบดีกว่าถ้าเกิดจะให้เลือกสไตล์จากทางร้าน
ค่ะ โอเค โอเคค่ะ
ขอสักสามลุคละกัน แบบไหนดีคะ
ได้ค่ะ
ยังไงนะคะมาลองช็อปกันได้นะคะทั้ง Black Dog แล้วก็ TTF ค่ะ บอกเลยนะคะว่าเสื้อผ้าร้านนี้เขามีสไตล์มาก สนุกกับการ mix and match แน่นอนค่ะ และอย่างที่บอกไปทุกครั้งนะคะ ว่าเสื้อผ้าทุกสไตล์ไม่มีวันเอาแฟชั่นหมุนเวียนไปเดี๋ยวมันก็กลับมา แต่ว่าครั้งหน้านะคะก้อยจะพาไปช็อปที่ไหนก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ ส่วนตอนนี้ขอตัวไปเลือกเสื้อผ้าต่อเลยแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ
นี่เลยเป็นยังไงบ้างคะกับสไตล์เสื้อผ้าซึ่งเก๋กูดมากๆเลยนะคะ แล้วร้านนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่จิ๊บก็ชื่นชอบมากเหมือนกันเรียกได้
อืม ค่ะ
ค่ะ
ว่าเดินผ่านทีไรนี่ก็ขอแบบสักชิ้น 2 ชิ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ติดไม้ติดมือกลับบ้านไปนะคะ
อืม
กับร้าน Today Tomorrow Forever ใครสนใจก็ไปดูกันได้นะคะ
ค่ะ
ทำให้เรารู้สึกว่าไม่อยากจะทิ้งเสื้อผ้าเลยเพราะท้ายที่สุดเดี๋ยวก็วนกลับมาอีก
จริง
ถูกต้อง
ถูก
เนาะ
เสื้อผ้าเป็นอะไรที่ไม่มีวันแบบ ไม่มีวันเอานะคะจริงๆแล้วอ่ะ
ค่ะเออแต่ท้ายที่สุดเนี่ยเขาก็บอกว่าปีหนึ่งเราควรจะโละเสื้อผ้าทีหนึ่งนะ
โอ้มันเต็มมากเลยจริงๆ
อืม
ใช่แล้วบางทีอยู่ในตู้ก็ไม่ได้ใช้อะไรไง
นะ
จริงค่ะ
เอาไปบริจาคให้คนอื่นที่เขาอยากจะใช้ได้ใช้บ้าง
อืม
อืม
เนาะ
หรือไม่ก็เอาไปขายตอนนี้ขายได้หมดมือทรงมือสอง่
ค่ะ ใช
ใช
ทำได้หมดนะคะ
่เนาะเอาไปรีไซเคิลอย่างที่เรา
ถูกต้องค่ะ
ใช่ค่ะ
คุยกันในวันนี้นะคะแล้วที่สำคัญปีใหม่เนี่ยเราเริ่มต้นด้วยอะไรใหม่ๆเนาะเราเอาของเก่าๆออกเอาไปบริจาคเนี่ยก็ได้บุญด้วยนะคะถือว่าเป็นการเริ่มต้นปีที่ดีนะคะเอาละค่ะวันนี้เรา3คนลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่
อืม ใช่ค่ะ ค่ะ สวัสดี
สวัสดีค่
ะ
ค่ะ
ะ